โอ้โหนี่มันคือบ่อไดโนเสาร์เหรอครับ โอ้โหไดโนเสาร์ล้อมรอบภูเขาไฟเลยอะ
เอาเบอร์เกอร์เอาใส่ชีสเอาพอ ว่าใส่แฮม
มาแล้วจิกกระจักจิกกระจักปุนปุนเบอร์เกอร์มาเสิร์ฟแล้วคร
เบอร์เกัอร์ดี
บ ปิ๊บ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  ว้าว
เขาสั่งนมชมพูใช่ไหมพี่สั่งอันนั้นใช่ไหม
พี่เบทแมนครับอันนี้คือลูกบอลของพี่เบทแมนใช่ไหม นี่ว้าวโยนมาแล้วนะพี่หอมาช่วยกันรับนะไปเลยว้าว
RS DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่เฟียสครับตอนนี้พวกเราอยู่กันที่ร้านเข้าค่ายคาเฟ่กันนะ มาเด็กๆเข้าไปเลยโอ้โห
เดี๋ยวผมมาครับขอด้วยครับ
เอ้าพี่พอสร้านนี้เขาให้เอาหมาเข้ามาด้วยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวรอพี่หัวหอมก่อนนะ
นั่นนะครับมีเพื่อนใหม่ของเราหอด้วยนะ
ฮะเพื่อนใหม่เขาเหรอ
ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวให้พี่หัวหอมไปทำความรู้จักกันกับเขานะโอ้โห เด็กๆบรรยากาศร้านดีมากเลยมีของเล่นสำหรับเด็กเพียบเลยอะเฮ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยอะโอ้โหนี่มันคือบ่อไดโนเสาร์เหรอครับ ไดโนเสาร์มันต้องอยู่กับใกล้ๆภูเขาไฟใช่ไหมเนี่ยยี่ ไหนไหนไหนมีตัวอะไรอีกอะนี่เราจัดก่อนจัดก่อน โหไดโนเสาร์ล้อมรอบภูเขาไฟเลยอะ โอ้
แล้วภูเขาไฟระเบิดเปล่า
รถมาเที่ยวแล้ว นี่มันเป็นเขตก่อสร้างใช่ไหมพี่โฟกโอ้นี่น่าจะเป็นรถแทรกเตอร์รถแม็คโครกำลังขุดดินตักอะไรอะ
มาม่าดูฝนตกเป็นดิน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้โหพี่โฟกทำอะไรอะเคลื่อนย้ายภูเขาเหรอ
พี่พกจะเอา ไม่พี่พกจะเอาอันนี้
เอามาทำอะไรครับ
เอามาทำระเบิดภูเขาไฟ
ว้ายระเบิดน่ากลัวจังเลย อ้าวพี่เฟียสเดี๋ยวพวกเราอ่ะจะเข้าไปในคาเฟ่กันนะครับเราจะไปสั่งเครื่องดื่มกับอาหารกินกัน เฮ้ยพี่โฟกอะไรนะโอ้ยรถไฟครับเพื่อนๆดูดิรถไฟเขาทำไปแล้วเอ้ร้านนี้พิเศษมากเลยนะครับเด็กๆถ้าเราสั่งอาหารอ่ะอาหารเขามาเสิร์ฟใช่เปล่าเขาอ่ะจะนั่งรถไฟมาเสิร์ฟพวกเราเลยนะ
เอาเบอร์เกอร์เอาเบอร์เกอร์
เพราะอยากกินเบอร์เกอร์ใช่เปล่า
เอาใส่ชีสเอาพอ ว่าใส่แฮม
อ้าวพี่โฟกมาแล้วนะครับน้ำของพี่โฟกมาเสิร์ฟแล้ว ว้าว
เขาสั่งนมชมพูใช่ไหมพี่สั่งอันนั้นใช่ไหม
อ้าวพี่เขาสั่งอะไรอ่ะน้ำชมพู
สั่งนมใช่ชามนี้ไม่โอ้ใช่ชามนี้
พี่ สั่งอันนี้
นั่นไงมันลอดอุโมงค์เข้าไปแล้ว
อันนี้พ่อสั่งอันนี้พ่อไม่ได้สั่งเอา
เดี๋ยวมีเบอร์เกอร์ด้วยนะพี่พอพี่ฟีครับ นั่นไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับรถไฟโกโก้มาเสิร์ฟน้ำแล้วนี่น้ำโกโก้ของใครเนี่ย นี่น่าจะเป็นของหมาหมาใช่เปล่า นี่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 เดี๋ยวพี่รถไฟรอก่อน <laughs> มันเขาไม่รอเราเลยอ่ะกินกินกินกัน อ้าวรอบนี้รถไฟไม่มีอะไรมาเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆว่างเปล่าเลยอะ รถไฟมารับของเฟียนหรือเปล่า เฟียนของเฟียนยังไม่ได้เลยอะคันนี้
ไม่ใช่
รางนี้ไม่มีอาหารของเฟียนเลยอะ รอรอบต่อไปนะครับ <laughs> บ๊ายบาย เมนูต่อไปนั่นก็คือเฟรนช์ฟรายนะครับมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว จึกกระจักจึกกระจักปูนปูนจึกกระจักโอ้ยดูเฟรนช์ฟรายน่ากินมากเดี๋ยวรอให้รถจอดสนิทก่อนนะครับเด็กๆค่อยรับอาหารนะครับปี๊บปี๊บจอดยังจอดแล้ว
อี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 
มาแล้วนะ
นี้
เอ้
เชื่อกับคุณคอนบอกใส่โซนจ้ะ
ยน่ากินมาก ใช้ส้อมจับด้วยนะครับนี่ใส่ซอสเลยนะซอสมะเขือเทศเลยพี่มอสอร่อยมาก ซอสมะเขือเทศผสมกับมายองเนสด้วยนะ อร่อยมากเลยอ่ะ เมนูต่อไปน่าจะเป็นของใครนะ
ของเหลือ
ของเฟียสเหรอเอ้านมชมพูเฟียสมาแล้วเฟียสไม่ต้องเสียใจมาอีกแก้วหนึ่งแล้วนะครับ นี่โอ้โห
น้ำมันหมดแล้ว
รอก่อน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 
หยุด
รอก่อนรอก่อนหยุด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 เอ้าเดี๋ยวมารับให้ ได้แล้วนี่เราหลอดด้วยครับ <laughs> บ๊ายบายพี่รถไฟ <laughs> มาแล้วเมนูต่อไปน่าจะเป็นเบอร์เกอร์ใช่ไหมพี่เฟียนหิวยังหิวยัง
เดี๋ยว
อันนั้นเมนูของใครอ่ะ มาแล้วจิกกระจักจิกกระจักปูนปูนเบอร์เกอร์มาเสิร์ฟแล้วคร
มันัจะดี
บ ปี๊บปี๊บปี๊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  เดี๋ยวรอรถหยุดก่อนรอรถหยุดก่อน นี่จอดแล้วอ้าวพี่โฟก
นี่ของพ่อ ไม่ใช่ของเนี่ยของพ่อเป็นสี
อันนี้ซอสนะครับ โอเค รถจะไปแล้วนะ นี่อีกเมนูหนึ่งพี่พอส
อันนี้คือของพ่อ
อันไหนอันไหนอ่ะ อันนั้นก็คือเบอร์เกอร์เนื้อนะอุ้ยสองชั้นเลยอ่ะ ว้าว
เบอร์เกอร์ของพ่อ
โอเคนี่ของป๊าเหรออะไรเนี่ยป๊ากินคนเดียวเลยเหรอเนี่ย โอ้โห
ไม่ใช่
เบอร์เกอร์เนื้อนะครับอันนี้อันสุดท้าย
ชิ
ของที่เราสั่งนะครับนี่คือของพี่โฟกนี่
ได้
สวัสดีครับพี่เฟนนี่พี่เฟนพี่เฟน เดี๋ยวน้องชื่อว่าอะไรทำไมน้องเกาะขามางั้นน่ะ
เขาชื่อว่าเซนหรอมะ
ไม่ใช่หมารู้จักพันธุ์เขานี่คือพันธุ์เฟรนช์บลูด็อกเขาเห็นหัวหอมอ่ะ เขาเห็นหัวหอม
หมา
เขาอยากเล่นกับหัวหอมหรือเปล่า
ลง หยิบ
หัวหอมจะเล่นได้ไหมนะหัวหอมตัวเล็กมากเลยอ่ะ เพื่อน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 เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย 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 อ๋อนี่ เฮ้ย
ตบสุด
เป็นยังไงมานี่เร็วมานี่เร็วมาอ้วนมานี่เร็วน้องชื่ออะไรเนี่ย น้องดมพี่หอมตลอดเลยอะ เฮ้ย ยังไงยังไงพี่หอมอยู่ตรงนั้นไง เฮ้ย แบทแมนมานี่แล้วโอ้ โหแบทแมนนี่เพื่อนๆพี่ๆคนเนี้ยเขามีชื่อว่าแบทแมนนะเห็นไหมดูดิหน้ากากเขาเหมือนแบทแมนไหมครับ <laughs> เป็นน้องหมาเฟรนช์บลูด็อกลายวัวนะ น่ารักมากยังไงยังไงตามพี่หอมไปแล้ว <laughs> มาแบทแมนเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว พี่แบทแมนครับอันนี้คือลูกบอลของพี่แบทแมนใช่ไหม นี่ว้าวโยนมาแล้วนะพี่หอมมาช่วยกันรับนะไปเลยว้าวพี่โฟงดูนี่สินี่มันรถอะไรอะ รถแบทแมนเหรออันนี้มันคือรถทหารนี่นะสงสัยที่เนี่ยเขาน่าจะเป็นค่ายอะไรสักอย่างนะพี่โฟก
หมาหรือว่าที่นี่มันเป็นค่ายแบทแมน
<laughs> ใช่เหรอเป็นค่ายฝึกวิทยายุทธใช่ไหม
ใช่
เย้ยพี่บอสตอนนี้จะกลายเป็นแบทแมนแล้วเหรอ ไหนไหนแปลงร่างดิ ฮือ เอาตอนนี้พี่แบทแมนตามพี่หัวหอมมาตลอดเลยอะนี่ โอ้ยหัวหอมไล่ตามแล้วอะ เอา อะไรอะ โอ้ อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วเอ้ย
มาเดี๋ยวมัน
หัวหอม
มาหา เฮ้ยมาหา เฮ้ยอย่า
เป็นไงพี่หัวหอมเหนื่อยยัง <laughs> ไปปล่อยพลังกับพี่แบทแมนเร็วไปเร็วๆแล้วนะครับนี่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  ไปแล้ว โอ้ย อะไรพี่แบทแมนพี่แบทแมนอยากกินอะไรอ่ะ พี่หอมหอมเขาไปเล่นทรายอยู่ตรงฝั่งนั้นอ่ะพี่แบทแมนไปเล่นกับเขาด้วยนะโอ้โห พี่เฟียสพี่เฟียสสร้างอะไรเหรอครับ castle เปล่านี่คือ castle ใช่ไหมเนี่ยนี่คือปราสาททราย นี่ไงนี่ไงเราต้องใช้ทรายให้มันเต็มๆครับพี่เฟียส นี่เทงไปเลยนี่คว่ำคว่ำคว่ำ หาความไปเลยปึ๊บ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 ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก <laughs> มันไม่เป็นเลยอ่ะ อ้าวพี่พอสจะปีนบันไดไปไหนเนี่ยโห โอ้มีของเล่นข้างบนด้วยเหรอดีจังเลยอะครับนี่ขายของอยู่ข้างบนบ้านเหรอครับ
ใช่